สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องนะ กลับมาเบิ่งเจ้าฮิตาชิ 205G กับงานบ่อลึกๆ งานบ่อขยายถนน โอ้ มาตอนนั้นเกิดขุดอยู่นี่ ขยับมา ไม่ได้มา 3 วัน มา 3 วันดินไปไกล เพราะว่าเมื่อกี้หยุด ฝนตก ฝนตกหยุดวิ่ง แล่นบ่ได้ รับดินบ่ได้ ดินเปียก สุดบูมเลยนะลูกพี่นะ แกสิขยายมาอีกเลยบ่อนี่ สิขยายมาทั้งเทิงเลย ขยายมาแปลงเทิงเลย ต้องขยายไปอีก ใส่ดินอีกหลาย ดูลูกพี่แกใส่ ไป ใช่ลูกพี่สมเกียรติคนเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็นผู้เก่าผู้เดิมนั่นแหละ จัดเต็มเลยลูกพี่ มันคันเล็กบ่หรือมันใส่ ทำไมใส่เยอะแท้ ไป เริ่มเปิดหน้ากล้องขึ้น ทั้งใส่ทั้งเคี่ยวออกเลยลูกพี่ อย่าเพิ่งมานะ ลูกพี่สมพรนะ อย่าเพิ่งมานะ ไป โอ้ โอ้ มันดำปึ๊ดเลยเด้อ ต้องใส่สิบ่ลงอีกแล้วล่ะตรงนี้ พอแค่นี้ โอ้ ลึกอยู่เลยพี่น้อง ประมาณจัก 6 เมตรได้มั้ง น่าจะ 6 เมตรได้อยู่ พี่แกต้องตัดสโลปไปก่อน นี่ให้มันงามเลยว่ะ เอาได้ไปปั้นขึ้นให้เขาติลูกพี่ เนี่ย มีไปปั้นสาขึ้นให้เขาแล้ว แล้วตัดตรงโพดทีคน เร็วๆ ลูกพี่ เดี๋ยวฝนมาก่อน มาลีลา เฮ็ดงานหน้าฝนต้องฟ้าวตักฟ้าวหนี เขาเฮ็ดฟ้าวแล้ว ครับ ลูกพี่ก็แล้ววิ่งอยู่เก้าคันเลย ก็มีรถเกรดประจำทางพร้อมเลย รถเกรดเฮ็ดทาง มันสั่นบ่ได้ ทางมันเละ ตัวนี้มันจะเป็น 6M60 นะ เจ้าหัวปลาดุก เสียงร้องงากๆ เลย มันไม่แข็งเลย มันล้วงลึกบ่ลูกพี่ โอ้ ลูกกีนี่ก็ใหญ่เลย 0.9 ว่ะ ประมาณนั้นแหละ 0.9 ลูกบาศก์ เพราะว่าคู่มื้อนี้บ่ว่าค่ายใดก็เฮ็ดบุ้งกี๋ประมาณสูสีกันแหละ บ่ว่าสิเป็นโกปิโก้ หรือจะเป็นโคมัตสุ หรือจะเป็นฮิตาชิ หรือยังแคทพวกนี้ สูสีกันหมดแหละ เพราะว่าไม่ยอมน้อยหน้ากันดอก ค่ายใดก็ได้ เข้าไปฮอดใกล้เท่าใดก็แฮงชันเท่านั้นแหละลูกพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันเด้อ ขึ้นบ่อชันๆ บัดนี้จ่อๆ แฮงส่งบ่มี พอยังลูกพี่ อย่าเพิ่งเคลียร์ พวก 24 26 20 น่าจะไหวเด้อ แต่ 175 ก็ไหวอยู่ 175 มีอยู่ ไป เนิบๆ สบายๆ จะบอกว่า เดี๋ยวสิตกสระ มูลจะยิงมาเลยเด้อ หัวทิ่มลงสระ แบบสบายๆ ใช่ป่ะ นิ่มๆ นิ่มๆ มีการผ่อนคันเร่งต่างหาก เดี๋ยว อันนี้น่าจะเป็นโรบอคอป เมื่อกี้โรบอคอปมาแล้ว 210 หรือเปล่าคันนี้ ขยับไปไหนลูกพี่ ฮะ ขยับไปไหนอีก จะไปไหน ไปใส่ลูกพี่ ไปใส่ เว้ย มาพี่เจ๊ เอาไว้ทาง ยกขึ้นยังสูงแต่ล้อเจ้า เบาเด้อพี่เด้อ เบาเด้อพี่เด้อ ดินที่นี่ขาดบ่บอกเขาเด้อ บ่ขาดดอก ดินแข็งปานนี้แล้วว่าเนี่ย มีแขดนั่นเลยเตี้ย มาลูกพี่มา เอามาลูกพี่ถอยมา FR 20 ใส่จักตักมานับกัน ใส่ซ้ำเก่าบ่ ใส่แต่ราวข้างนะ ราวท้ายไม่ใส่ เดี๋ยวลูกพี่แกใส่หลายโพดใช่ป่ะ ขุดจนน้ำออกเลยพี่น้อง น้ำเต็มเลยน้ำ ถ้าจ้างขุดสารุ่นนี้บ่ ห่วย มันประมาณหลายแสนเงินแหล้ว ผมจ้างหน่วยใหญ่ปานนี้ ขุดแล้วปล่อยปลาหยัง ปล่อยปลาบึก เดี๋ยวปลาบึกมาเลี้ยงพี่น้อง สาหน่วยใหญ่ปานนี้ โอ้ ดินสวยเลยลูกพี่เนาะ เอาส่งก่อนเดี๋ยวให้ลูกพี่เลย ตักผสมกับดินเหนียวไปนำติ มันยังเอาไปอัดในทางอยู่ดีติ สุดบูมเลยนะพี่น้องเลย สุดบูมสุดมือเลยเด้อ ตุ้มได้หลายเลยพี่ ใส่จัก 10 ตัก เอาวันนั้นหกล้อห้องอากไปเลย เพิ่งไปได้กี่คัน เพิ่งไปได้สามคันบ่ รถทั้งหมดเก้าคัน ถามลูกพี่ก็ได้ ว่ายังไม่เต็มลูกพี่ เดี๋ยวเอาอีกก่อน รอก่อน รอก่อน อย่าเพิ่งลงมาดู ใส่หลายแต่บ่เราว่า <laughs> ใส่บ่หลายดอก โอ้ ใส่ได้เทียมีรถขยับเลย ยึกยักเลย ฟังเธอเทียนนี่ กดได้ที่มีล้อยกนะพี่น้องนะ โอ้ ถ้าใส่ไปขายรุ่นนี้บ่ มีแต่ผู้อยากได้นำเด้อพี่น้อง คันใส่ขาย คันใส่แบบนี้ เอาละลูกพี่ เกียร์ดีคักเลยเถาะ เต็มคอกมอกลอก ไป ไปแล้วว่ะ นิ่มไหม บายคือกันแล้วว่ะ ขึ้นเกียร์สองก็ได้แล้วว่ะ ซ้ำนี่ คิวต่อไปใคร เจ้าหัวปลาดุกอีกว่ะ แม่นอยู่บ่ แม่นไอ้มิตซูอยู่บ่ มันจะมีมิตซูกับนิสสันเด้อ หน้าตาคล้ายๆ กัน น่าจะเป็นมิตซูเลย เจ้าหัวปลาดุก เอาไปลูกพี่ เอาไป น่าจะเป็น 6M60 นะ เดาๆ เด้อพี่น้อง เพราะว่ายังบ่รู้ บ่ได้ถามลูกพี่แก ได้ถ่ายเบิดครบเบิดทั้งเก้าคันเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวลูกพี่สุพรกับลูกพี่เม่นนั่นยืนรอข้างบนนั่น มายืนเชียร์แล้วยืนลุ้นอยู่ว่าใส่ข่อยหลายแต่ว่าละว่า แล่นไกลเลยพี่น้อง วิ่งเข้ามาก็ประมาณสักโลกว่าๆ ได้ดอก เพราะทางมันคดเคี้ยว โอ้ เครื่องปั๊มเครื่องห้อง ดูมุมกว้างกันมั่ง ไม่รู้ 10 ล้อลูกพี่แกไปไหนเลย 10 ล้อประจำบ่ ไปถ้าแต่งทางแล้วว่ะ 10 ล้อกับรถแมคโคร รถไอ้เกรดเดอร์คันหนึ่ง โอ้ เสียงปั๊มคือฮ้องงากๆ เลยลูกพี่ เร็วอยู่เนาะ แม่นปะ รอบซิ่งรอบหยัง อัดเข้าไป จักกี่เลย จักตักละลืมนับเลย ว่าสินับอยู่ลืมนับ เดี๋ยวเขานับลูกพี่เม่น มาแล้ว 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 ผู้รับเหมามาแล้ว ผู้รับเหมากำลังมาพี่น้องคุณ ก้อนเดียวก็ตกเด้อ คันมันสิตก ผู้รับเหมากำลังมา ไปลำพลัง 6M60 บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อพี่น้องครับ ภารกิจเมื่อกี้ลงไปหว่านปุ๋ยข้าว ไปทำธุรกิจหว่านปุ๋ยข้าวเพิ่งมา เลยลงคลิปไป 3-4 วัน 5 วัน หรือเป็นอาทิตย์นั่นแหละ ไป ไผสิมา มาแม่ ใครลงมา ลูกพี่สมพรบ่ ไปใส่ลูกพี่ ขยับปล่อยแท้ ต้องเอาไปเบิดพร้อมกันก็แล้วว่า มันบ่ได้ไปหลายหน้า มาลูกพี่เข้ามา อันนี้ลูกพี่สมพรนะ 20 เหมือนกัน 7E ยังคือถอยมาลูกพี่ ฝนตกเด้ โอ้ ลูกถอยดี หลบกันเด้ หลบเถ้าแก่เด้ เถ้าแก่น้ำมันมาส่งอะไรกันแล้วนุ่น เดี๋ยวเราว่า ฝนตกมาแล้ว ฝนมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว <laughs> เพราะว่าได้ผู้ละเที่ยวนี่นะ เลิกเที่ยวแล้วมื้อนี้ ฮะ เดี๋ยวพอ 10 เที่ยวไป ได้ 10 เที่ยวไป ได้พอ 10 เที่ยวไป 10 กว่าเที่ยวนั่นปะ อ๋อ บ่ขาด 10 ใกล้ดอก บ่ขาด 10 เที่ยว ใส่ เอาลงมาเดียวกันที่ทีมมันกับทีมนี่ คือบ่ใหญ่ รถแมคโครคือสองตัวอยู่ คนขับผู้เดียวติ ค่อยบดทางกับว่าบดติ เอาใส่รถแม่ดูพี่ มันจะ 15-16 นาทีแล้วเนี่ย ลูกพี่สมพรมีแต่ก้อนใหญ่ๆ ดิ หรือจะเทออกหรือเปล่า ยังไม่พอ ยังไม่พอแล้วว่ะ มีสองทีมนะ สองทีมรถ ไอ้เนี่ย ทีมงานในทางนี่ อีกบ่อนึงยังไม่ได้เข้าไปเลย บ่รู้อยู่ไสบุ เดี๋ยวจะไปตามหาอยู่ โอ้ เทยกๆ สูงๆ อันนั้นพี่ แบบห้วยๆ นะ รถแรงเสมอจงอางเลย ยังไม่พอนะ สงสัยจะได้จบคลิปกับลูกพี่สมพรนะ คลิปนี้ ไป เรียบร้อยแน่ พี่ กดลงไปให้เราเนี่ย นั่นละ เตรียมมอกลอก ไป โอ้ย แล้วว่าท่อบ่ลั่นบ่เป็นตาแล่นแล้วว่า โซ่พลังได้แล้วว่าบ่เหยียบคันเร่งก็ขึ้นรถแล้วว่า คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อกับออมสินออนทัวร์ คลิปนี้สวัสดีครับ